สวัสดีค่ะ อันนี้เซต อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ แฟชั่นเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นพาสเทลทั้งเซตนะคะ เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะคะ ตัวละ อ่า เดี๋ยวนะ ห้าสิบ ตัว ตัวละ ห้า ตัวละ หกสิบ บาทนะคะ เซตนี้คือ สามพัน นะคะ ก็คือคัดมาแบบมี detail ทุกตัวนะคะ สีพาสเทลทุกตัวนะจ๊ะ ก็สนใจก็ทักแอดมินนะคะ เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า มี detail ทุกตัวอย่างนี้ ไม่ต้องมาคัดเองนะคะ คัดให้ เราคัดให้แล้วก็ไม่มียัดไส้นะคะ ไม่มียัดไส้ ให้เห็นทุกตัวทุกแบบทุก detail นะคะ <coughs> นี่เลยมี detail น่ารักน่ารัก อันนี้คุมไซส์นะคะ อ่า เซตเนี้ยเนี่ยพี่มดคุมไซส์ให้น่าจะไม่เกิน M อะค่ะ ถ้าจะมี L ติดก็นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคุมไซส์นะคะ คุมไซส์ไม่เกิน M นะ เออ อาจจะมีบางตัวที่มันดูใหญ่นะ แต่ว่าคือคุมไซส์เนาะ ตัวนี้ลินินค่ะ ตัวแรกของเซตน่ะเป็น Uniqlo นะคะ อ่า นี่ก็คือคุมไซส์เลย เอส เอ็ม นะคะ S คุมไซส์ที่ เอส เอ็ม นะคะ แล้วมี detail ทุกตัวนะคะ มี detail ทุกตัว เอาเป็นว่าสวยทุกตัว ขายได้กำไรทุกตัวว่าอย่างนั้นนะคะ ว่าอย่างสั้น ว่าอย่างสั้นเนาะ อ่า พาสเทลทั้งเซตนะคะ สีขาวก็ขาวมี detail เนาะ อ่ะ นะจ๊ะ เซตนี้คือ ห้าสิบ ตัว ตัวละ หกสิบ บาทนะคะ ห้าสิบ ตัว ตัวละ หกสิบ บาท อ่า สามพัน นะคะ เซตนี้นะจ๊ะ สนใจทักแอดมินค่ะ เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ เอ้ย เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ เซตที่ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ มี detail ทุกตัวแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลย สีขาวก็มี detail เนาะ อ่ะ เนี่ย สีพาสเทลเนาะ อันนี้ก็ลูกไม้นะ แต่ว่าแบบเนาะ มีความกิ๊บเก๋อะค่ะ ไม่ใช่ลูกไม้แบบธรรมดาธรรมดานะ อะไรนี้ เออ นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ มี detail ทุกตัวนะ ถ้าไม่มี detail ก็เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นทรงเท่ๆนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ยัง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 ไม่หมด เอ้ย หมดแล้วนะคะ ตัวแรกตัวนี้เป็น Uniqlo นะคะ สวัสดีค่ะ